ผู้นำเจ้าแรกในการสอนรถไฟฟ้าที่มีสาขาเยอะที่สุดในประเทศไทยก็คงจะเป็นที่นี่เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอมอยู่กันที่โรงเรียนสอนขับรถแอดวานซ์แปดริ้ว ที่นี่จะเป็นโรงเรียนสอนขับรถพร้อมสอบใบขับขี่ไม่ต้องสอบที่ขนส่ง ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์มอเตอร์ไซค์ทั้งแบบเกียร์ธรรมดาและก็เกียร์ออโต้หรือจะเป็นรถขนส่งทั้งทสองและทสามหลายๆคนซื้อรถไฟฟ้ามาเนี่ยแต่ไม่รู้วิธีการใช้งานเขาจะสอนตั้งแต่คนที่ไม่รู้วิธีการใช้งานไปจนถึงใช้งานเป็นไม่ว่าจะเป็นการตรวจเช็คความพร้อมก่อนการใช้รถวิธีการชาร์จสอนวิธีการดูหัวชาร์จและการใช้งานระบบชาร์จไฟครูเนี่ยจะสอนวิธีการชาร์จไฟโดยหัวชาร์จจะมีทั้งหมด
หลาย เป็น คุณครู
สอง แบบค่ะ แบบแรกที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นการชาร์จไฟแบบถนอมแบตส่วนมากจะใช้ชาร์จกันที่บ้าน และแบบที่สองเนี่ยคือการชาร์จไฟตามจุดบริการนอกสถานที่ที่จะใช้เวลาสั้นชาร์จเร็วเพื่อความสะดวกสบายต่อการใช้งานบอกเลยค่ะว่าที่นี่สอนละเอียดมากแล้วก็เข้าใจง่ายด้วยค่ะ
ขอ
เขาจะสอนตั้งแต่วิธีการเสียบชาร์จและวิธีการดูไฟตอนชาร์จด้วย แล้วยังสอนให้เรารู้เกี่ยวกับระบบการใช้งานภายในของรถไฟฟ้าที่เราไม่รู้อีกหลายอย่างเลยค่ะ สอนวิธีการดูขนาดไซส์และปีของยางด้วย อย่างที่บอกว่าโรงเรียนสอนขับรถแอดวานซ์เนี่ยเขาเป็นผู้นำเจ้าแรกในการสอนรถไฟฟ้าที่มีสาขาเยอะที่สุดมากถึง สามสิบแปด สาขาทั่วประเทศ และกำลังจะขยายสาขาเพิ่มอีกต่อไปในอนาคตและที่ชอบมากก็คือที่นี่เขาพานักเรียนออกไปขับนอกถนนจริงด้วยนะคะ
และ ค่ะ
และสำหรับรถไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีการพาออกไปแนะนำตู้ชาร์จตามจุดบริการข้างนอก และปัจจุบันเนี่ยจุดบริการชาร์จรถไฟฟ้าก็มีครอบคลุมหลายสาขาทั่วประเทศเลยค่ะ
และ
ใครสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อออนไลน์ได้ตลอด
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนหน้าสาขาเนี่ยก็จะเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าไปจนถึง ห้าทุ่ม ถ้าสนใจเรียนขับรถพร้อมสอบใบขับขี่ก็เข้ามาติดต่อกันได้เลยนะคะ
ถ้า